ข้องเงนจีนงบอกามีเบนซื้อลดหม่เขีว่าเงินหารบนเหไรนะเวียนสตาเลี่นี่ยก็ตาเลนี่เออจลองหลดมเดียวกันน่แหละดีกัหลถสายพานเนาะมันก็นสีแพงกูว่าว่ามันลดเหมือนกันขั้นได้แพงขัานนั่นบออือ พี่นกันกับเกิ้สองเงนอไปรอค่ะไปกัน้งไปคันนี้เนาะผนเอาเนาะแมนบิ้งเมนเบคันนี้พระไดนี่คันนี้นะีมันก็มันก็งามเลยสินี่งามเลยนีร่มาเบิ่งกันาปไม่เราขาวเรางามแม่ว่อคันเก่ามันชักคันแงว่เราขายว่เอดีมบสุ e r a เตอร์เพิ่นไปเบิ่งไได้ คนซื้อรถใหม่เมียวเมียวซื้อรถใหม่เด้อจ้าเอ้ยนาตาลีมาเบิ่งแน่พอค้าขายรถสะบัดหล่อแท้ส่งรถให้ใหญ่งรถให้เอื้อยไม่ไหวมาใช่ไหมมาแต่ไบอันวูดแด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 ดเต็มตา ไกวคบอกกำไรแท้ๆนี่นบเเดียวเลยคนล่องดเยอะจังหน่อยคนมาเนาะพี่้องเนาะกวนเรือสัดนขารถตมาอีกเนี่ยมาแล้วขณะมันก็แพงเนาะขันนนายขีไอ้บ้างนสีแดงนี่เ็บปิดบล็อข้าข้าล้กระปิดเลยขันนี้กระขาดนคือบดแหละคนงามขี่นะกว ขี่มันดูดสีแดงขันในขี่แล้วขันนี้ขี่แล้วหักนี่บิดีอยู่ันแอยากเบิงน่ามันคือบองคือบอสเราขี่นะอันนี้มันม่ีระบบตัาไฟอันนบ่สครัมีระบบต้ดไฟเอาขาลุ่สิได้เนาะแม่นขาลุ่มกันหมดอมในเพลงมิวสิกดันีิเดอมิวสิกดาวเมียดราเมียได้เจงเาวนะโอ้จะมาเอื้อนเอื้อน เอ้ยนาตาลีมาเบิ่งผู้บ่าวกับโบยอมมาเฮยมาเบิ่งเพลงมิวสิกดาวเมียต่อไหโซดพร้อมน้ำเบะโดทั้งโดน้ำเบะโซดทั้งโซดทั้งโซดแล้วก็โซดโซดอะไเหมือนกันยังโคตรโซดอยู่นะเฮ้ยนัตติลีน่ะเดี๋ยวเอาผู้บ่าวโซดทั้งโซดโซดโซดสีขาคันนี้เอาคันนี้ของคันนี้ของน้องคันนี้ออกใหม่คันนี้ออกใหม่ Statement. ราคาเท่าใดเนาะอันนี้น่ขาย่ม่บาทเออกลว็ว่าเอาเป็นพันเก่น้ามันวะคนกินน้ำกันนี่มาบุกคนกินน้ำกันรูต้นเดียน่วะสิเดียแงก็มีผัวให้เดี๋ยวก็เลยไปซื้อเบียให้กินว่ะไปบุญก็ไปน้ำกันนี่นี่าบุกอ่ะไก่ออกไป นี่เด้มาบ้างอแล้วตามแม่เบิ้งนะเอาตัวนี้เลตัวัวสีแดงเขาก็เบื่อแล้วข่ามีกล้องน้ำนี่นะมีสองกล้องเนี้ยยังสดยังซิ่งเลย

เรามีผนองรถใ้าบ so uh. like. right. ่งหมามเลยขั yes ่กงามบอดี้ย้อมแมวขอยอมงัวบอดี้ย้อมแมวอย้อมงัวมาเบอเอนาตาลีสัมผัสผู้เบาว

เาไปแล้วเขาไปลองเพลงนเพือนเราเขาไปโปไผนเมื่อนะไม่งั้นลอไม่งานลองถ้าไปไ่งั้นลองไม่นลอรถม่ง้นองตัวกางเว้นนะเาปเขาไปแต่ที่่านปิดลวมักกะดับเนาะมันเด้าตามันเป็นตานวีดีังแจ้งอยอะไม่มีหไ่หบอของเก็นาันไฟบอ บทางน้าเยใหญ่เตกต้งลลุม่ยังไงน้ำมันน้ำมันม่ใส่พี่น้องทางน้ำมันเปิดเยมันมีไฟบ่าใส่เขาเป็นนอมตโกเอาหนีบปดโอ้น่าตาลีเจ้าปูบ่าวลูเชือกนี่แห้วนี่มาเบิ้งพี่น้องทางน้ำมันไม่ใช่ให้เข่าเนยไม่ใช่น้ำมันอ่ะเติม่้างให้ซองเนย่องทาง วาดเส่องผู้ชายได้เป็นเศร้าแส็สิว้าสบายดีราะบ้าสอจางๆเนาะคือเหลอดคือจี่เราขั้วพักสองเนาะเจ้าเงียบปัะแห่งงามบ่าโบโบเบงดั้ขี้มากกบซ้อนมากกบเพิ่อนี่ก็ได้ ตกคุ้มขีคุณบ้านเทาไปไหนไดครับตกคุ้มขี่ว่าฉันขีุณานท้านิ่มรถอยู่นั่นมันเป็นอะไรมูน้อยมาจากเรนดตบมูน้อยได้เลยเด้พี่น้องสำหรับพี่น้องที่ถทามท้าว่าเตาเมียวได้หลดหรือยังเนาะเมื่อไหรกนเบาโนนเบาโนนเปิดเปิดไหมคะ ผักซองมาน่ในเรือพี่น้องเนาะน้องน้องไลายคนนึงน้องลายน้องลายแ่องคือการไปน้องไอีกแล้วคินง่ายอยู่ได้ต่คาน้ำมันบ่ได้ยังน้องพี่น้องเลยนีนะนำกอนทั้งอิถีมนาคือบบคือบลาลาอยู่ที่นนับเงินก่อนเมื่อนะที่ได้ลพามาคือในว่าเมื่อบุกบด้มบุกมาตัวเจาข้าว หามาดนเรลยเฮ้ยบุีอันนี้การเงินอย่างยูทองยูทูบอะเลรเฮ้ยได้ได้ไม่ได้ประมาไม่ได้ประมาณเเนาะก็คือเงินนี่กัเงินกระจายไปแล้วเนาะครบเ้วพี่น้องเนาะสามหมื่นีใจรักทุกท่านสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นีสามหมื่นซกัลุกเลยเนาะสามหมื่น้ำกัะเนาะบรายาดมันนั่นแหละบมีิท่มีกำไรดอกพี่น้องมีแต่ความพักแพงกันตลอดเลย ชุดน่ฮะาชุดแล้ว่ะบอกให้คาน์ดามันสองคนมาส่งนานขอบใจขอบใจไปานามันนี่แหละาันสูบไก่กินนี่กไก่กยไกหงท่วงอยู่แมนบอกมนแล้วใช้กับไลรถพนดมาจใช้เนาะเนี่ยวะือก็ยูทำการกูนมือนี่ยกันคู่มือนไก่กันแล้วก็คนเงเก็บเงินก้อนบาทนึงเก็บมาถ่ายปเป็นราคาเรื่อยนะบอ

กาขนมี้ันก็มีนากาเพรขกันดอันนี้หาเปลายวันปเอาแบบนี้เด้อนาตาลีอย่งเสืีองู้ชายไปได้เป็นหลายๆเนี่นังยนั่งบวงหเโอ้นี่ม่ีังโอเคเราไปเนะัน่ายันใจ่ยจตามซนนึ่งบาเนเด้อ ดึงกันข you know ึ้นเนยเนาะล์ก็ได้กดแชรก็ติดตามให้กันด้ได้บายบายสีแดงตดงมือโอ้ยผูมาเห็นน่ะถ้าดนทัทนอะไรทำมาีนะราคา่าไร่นี้พอเห้นเขาโพสต์อ่ะหาหมืก็มีเนาะหาก็มีสีสสแนะว่า้ง้ปีเลยเนย่ถึงใจผมจากจีีคนถามมาเลยฮะเอาวิถืงแค่ไมีกันบักเซียนได้ทานอยู่นีจแล้ว ซื้อรถมือสองน้ำน่องเด้อบแมนแบบเอามาทั้งอื่นเนาซื้อรถมือสองน้ำน้องน้องมาขายให้เอามาขายต่อให้เอื่อยซื้อนาะเห็นเอื่อยหารถไมีรถใส่แต่โดนอหไเปนบ่จัดมือทรเป็นซองกเทียใช่ไหมองกเทียเที่ยวหากันบ่ได้เที่ยวหากันทุกคนบว่าไม่เงินช่างจะได้บ่ได้เฮ้ยได้เงบ่บกำไรมาหนึ่งแต่แกหนแจงเดียวแล้งเดียวแลวกแจงเดียววก็แจงเดียวแจ้งเดียวจ้า มันเป็นตะแพงเนาะเป็นตะแพงเราขี่มือร่เเียวได้กางเลยนี่เห็ดยังมาจากจังวะห้องกบอาจากกดปิดเปิดกดหลอกนบอาจามันหองเจ็บเจากเพาามเมื่ได้สิมีบุญวาสนะได้เาเมื่อได้ชาวสูป์นีสิบมีบุญมาชนะได้แบบนี้อง้เป็นเวลาเขาหลอกไหวสิละเากดาหลดเาป็นงเงินยูทูบเบอร์สาวเมียเออ มันเป็นอะอันี้ตัวาแจุันใส่อารุณคอยนัติันักงั้กเนาตาลีมันเป็นยางเลยนาตาลีวะมันเป็นแนวนี้วาต้องอุกใจวะเปนมากนีแเนมากสีแดงหแดงขึ้นเท่านะขั้นนี้สีแดงถึงใจหลดนะทุกคนมากแดมาถึงดูแพงสีแดงไม่ก่อนถึงดูแพงเสือผาถึงกันไม่ก่นอกหมานีนไปเบิ่งยูหลดบีมขนาะ เออเอาพัยานเขากล้องน้ำก่อนเราบเข้ามาเดินสบายดพี่น้องก็จะได้บ่ห้องอันนี้ได้ห้องเสาวเมียวได้เราหายถึงสวัสดีค่ะเจนดัตลีพี่น้องเด้วถักประตูประตูได้พี่น้องเด้อรถอันเมียวอันใหม่ออกรถใหม่พน้องรถใหม่ กินเราได้นะโบ้ทั้งเบิ้งโหลดไงเฮ้ยเสียขาคู่เนี่ยด้อเฮ้ยแม่บอสเมนขาคู่ผ่านเอื่อยเนี่ยด้อเฮ้ยบุญยากเบื่อแยงเลยซื้ออันโหลดใหม่ออกรถใหม่เลยโอเคจ้าพี่น้องเบียร์กับได้โหลดแล้วเนาะทุกคนได้โหลดมาที่นี่กันดีใจนะเด้อร์จได้ล่องแล้วพี่น้องมือนที่จะได้ลุยแลยค่ะแต่ว่าขั้นนี้เนี่ยจะโบ้พาลงขี่ต้มแล้วเนาะแพงแล้วขั้นก่อนเนาะโบ้แมนยังนะพี่น้องเบียรเอาพาไปลงน้ำจมน้ากับจมจมหอดผี บอลลยลุยคะกันบลุยกบเป็นสไตล์ลุยเดียวเลยเนาะทั้สยสยเนาะงามงามงาโหลดเพิ่นก็ได้ต้นน้าไม่ได้แล้วตันนี้น้าไฟแม่ต้องต้นน้าเน้อตัวนี้ก็บไปยังเฮ้ยต้นน้าไฟนะมันอยากต่ำๆแนี่นะันาท่างมนเอามาเป็นคุกเป็นอะไรได้ต้นั้นกพิงอ่อกไนได้ตนฟั้นนันะโอ้ยมากระชันี่นะับมัน โอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้เนียกขาเนสนก่อนเนาะไไก่เจ้าชือไหเมี่้อไมานีดูคนโสดนะนะควรโสดได้ในพี่น้องคุณได้ยังมาสีกับีเอาลดเด้อเกโสดบ่โสดโสดกขาวบ่โสดคือการโสดโเรียนเอาไปโสดเอาเอาเลยเอาพกอยู่ในนี่แหละเอาหลดสิเหลือเอานี่เลยมามานํามุกธนากสเหลืองท่านีเลยใ้ตาเนี่ยมีแต่ผู้มีแต่ผู้บ่าว เป็นผู้สาวนะเบิ่องในพี่น้องตาผู้สาวนั่นโอ้ยตอนนู้นแม่นคนเดียวกันว่าสิอยู่ก็มาสวยก่แม่นคนเดียวกันคนเดียวกันเห็นในคลิปเพิ่นมาช่งรถ้น้องผู้บ่าวแต่กับบ่ค่อยมีเวลามาสวยกับมินาทีพันนาทีเหล้านะเยดายช่วงผู้บ่าวออกมาประกวดโตคยปิดคลิปเลยโมคอยนี้อยู่บักซ่องคือกันเห็นในคลิปเลยคลิปมัสวยนี่ยห้าบ่ไกลก็คือพี่น้องกันนี่แหละไปก็ห้าเหล้านักก็เฮาอยู่ใกล้จังหวัดน ไก่หใบ่งแล้วไก่หูไปเบ่งแล้วกก้อนเสียหูคันนี้มากะมีสกูปี้มีเออสกูปีเนาะสกูปี้ตัวนั่งส่งใ้เบ่งเลยไก่บอกไก่ว่านาเนียเคันนี้เียคันนี้แต่ก็น่งหูใเบ่งแต่ก่แม่ติกนาเนียแล้วคันนี้บริั่ีามูก้ากระทะจากโจจีนกังามราคาจรงๆ้าวบริษ พ่อ่ายจากตัวจริงเลยนะบแดจากบงแล้วัง่านขามาเสือมาบาานะสมน้าสมบูรณ์ไป้าเศรยแล้วล่ะค่ะบป็นแยนยังทานนี่่าวบว่านร้านชส้เลวบัวลายักษ์านทานไก่หูเห็นมดแต่เรยเอรเลยไก่มาฉลองก่อนบาญีก็บุญ่งเฮือ

คลิปหน้าโพกันเลยแล้วบติดแลติดต่อมาค่บติดตามเด้ดวยสิเก้าสุเกาสา้ปะนี่ด้ใจพี่น้องเด้เลื่อนมามารองใครแม่บ่่อนตองแม่เอเคจยาพี่น้อกิมีกัไปจบคลิปนี้ก่อนเนาะไว้บกันงหมาใด้คลิปหน้านะคลบาย